วันนี้สามสี่อย่างอะ นับเป๋น 1 บาท วันนี้งานวันนี้นะ อันใดก็เอา ทำบุญก็ดี เอาผู้สูงอายุก็ไปมาแล้ว แม่บ้านก็แล้ว ลาบก็แล้ว ดนตรีก็ดีฟัง แต่เมื่อกี้หันน้ำปานะไหลเข้ามาลึกๆ แล้วล่ะ เพราะว่ากลุ่มแม่บ้านเนาะ อย่างตี้ว่าประธานแม่บ้านเห็นความสำคัญของเฮาตี้เป๋นแม่บ้านตี้จะปรุงอาหารในครัวเรือน อันอย่างตี้นึ่ง หื้อลดก๋านใจ๊เครื่องปรุงรสหวานมันเค็มเนาะ อันแรกเลยนะ เพราะว่าถ้าเฮาลดหวานมันเค็มได้ มันก็จะสามารถไปลดก๋านดูแลสุขภาพเรื่องก๋านป่วยด้วยโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง แต่สำหรับวันนี้จะหื้อหลักหรือว่าคาถาในการปรุงอาหารสำหรับคนในครอบครัวอยู่สาม ป สาม ป อันตี้นึ่งคือประหยัด ประหยัดเวลาเราเลือกซื้อของตี้เข้าในครัวเรือนน่ะ อย่างน้อยต้องใจ๊หลักเรื่องก๋านประหยัด ดูคำนวณว่าหื้อคุ้มค่าคุ้มทุนคุ้มราคากับเงินตี้จ่ายไปเนาะ ประหยัดอาหารนึ่งสามารถจะทำได้โดยตั๋วเฮาเอง ก็คือก๋านใจ๊ผักสวนครัวรั้วกินได้ตี้อยู่ในบ้าน อันนั้นก็คือก๋านเป๋นก๋านประหยัดเนาะ ประหยัด ประโยชน์ ประโยชน์ก็คือก๋านจะซื้ออะหยังเข้ามาในครัวเรือน ซื้อสมาชิกกิ๋นเนาะ จะต้องคำนึงถึงก๋านมีประโยชน์ต่อสุขภาพตวย อย่างของตี้ไร้สาระหรือว่าบ่ค่อยมีคุณค่านะ ถ้าเป๋นลูกเป๋นหลานขนมกรอบแกรบเนาะ ถุง เครื่องดื่ม เครื่องดื่มแอลกอฮอล์กา เครื่องดื่มน้ำอัดลมกา หรือว่าเครื่องดื่มชูกำลังตี้มันบ่เป๋นประโยชน์ ก็หื้อลดปริมาณ บ่ได้บอกว่าหื้อหยุดไปเลยเนาะ บางคนก็ว่า โอ้ บ่หยุดนี่นะ ตางมีบ่หยุดนี่นะ แต่ว่าขอเพื่อสุขภาพตี้บ่ได้ ดูประโยชน์แหมกำนึ่ง เน้นเรื่องลดหวานมันเค็มอย่างตี้บอกเนาะ ประหยัด ประโยชน์ ปลอดภัย ปลอดภัยในที่นี้ก็คือว่า เวลาเราจะซื้อครัวเนี่ย ต้องดูตี้มันสะอาดจริงๆ เนาะ สะอาดนี่ ถ้าเป๋นซื้อจิ๊น ซื้อตี้ไหน ก็ต้องเลือกอันตี้มันมีสีแดงๆ เนาะ วันนี้ซื้อจิ๊นละ ซื้อตี้ไหน ร้านบ้านดง นะบอก ร้านไปบ้านดงหมดว่า ซื้อโฮงจิ๊นบ้านดงหมดกะ
ซื้อโฮงจิ๊น
เวลาซื้อมา ถ้าเป๋นลาบควายก็ต้องดู ไข่พยาธิหรือว่าตั๋วพยาธิตี้มันอยู่ในจิ๊นเลยเนาะ ถ้าเราสังเกตดีๆ มันจะเหมือนเม็ดข้าวสารตี้มันแทรกอยู่ในเนื้อจิ๊น ต้องดูไปนะ ใผซื้อตับ มันจะมีก๋านใจ๊ตับเนาะ รอบนี้บ่มีตับทอดแน่นอน ให้เป๋นตับดิบไหมจ๊ะ ก็ต้องดูทุกอย่างตี้เป๋นเนื้อสด หนึ่ง ดูความสดใหม่ มีสีแดง บ่มีสีซีด สอง ดูไข่พยาธิตี้มันจะแทรกอยู่ในนั้นตวย พยายามดูดีๆ หน่อยเนาะ แล้วก็อันตี้แหมอย่างก็คือซื้อจากร้านตี้เชื่อถือได้ ตี้เปิ้นคัดผลิตภัณฑ์มาอย่างดีแล้วเนาะ สดใหม่ ถ้าเป๋นอาหาร หรือว่าถ้าเลือกเป๋นอาหารซอง หรืออาหารกระป๋อง อาหารก็จะ อันนี้อู้จ๋าว่าเผื่อไว้เฮาจะซื้อครัวเข้าไปในบ้าน ในครัวเรือน ถ้าเป๋นกระป๋อง จะต้องดูลักษณะของกระป๋อง จะต้องบ่มีฮอยฮั่ว จะบ่ต้องมีฮอยสนิมกัด บางทีละไว้อยู่ในร้านเมินเนาะ อากาศชื้นเนี่ย แล้วก็ในหั้นมันมีมดมีอะหยังมันอาจจะกัดลงตี้กระป๋องได้ อันนั้นก็ทำหื้อเฮาสามารถมีสุขภาพตี้บ่ดีได้เนาะ เป๋นถุง หรือว่าเป๋นผลิตภัณฑ์อื่นๆ อันตี้สำคัญคือต้องดูวันหมดอายุเนอะ ดูวันหมดอายุ ปกติเฮาดูก่อนะ ดูอยู่นะ ดูอยู่ ดูวันหมดอายุ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีตั๋วนิดเดียวอะตี้มันอยู่นะ ถ้าบ่สังเกตดีๆ นะ เฮาจะบ่หัน แล้วก็ซับเป๋น บ่ใจ้เป๋นภาษาไทย เป๋นภาษาอังกฤษเหียเนาะ บางทีเฮาผู้สูงอายุอะ เฮาก็บ่ค่อยผ่อละ ก็ดูหนึ่งวันหมดอายุ ดูซองมันบ่หื้อชำรุดเนาะ ดูสถานที่ ดูส่วนผสม ดูฉลากโภชนาการตี้มันอยู่ในซองหั้นตวย ว่ามันหื้อพลังงานเต้าใด มีเกลือนักก่อ มีโซเดียมนักก่อ มีไขมันนักก่อ ซึ่งสารเนี่ย กระทรวงสาธารณสุขเปิ้นระบุไว้ว่าจะต้องแสดงในภาชนะ ไอ้อย่างเขาก็ฮ้องว่าผลิตภัณฑ์ตี้เป๋นอาหาร อันนี้คือตั๋วตี้ทำหื้อเฮาปลอดภัยได้เนาะ แถมอันนึ่ง อู้เรื่องผักสด ผักสดตี้จะเอามาวันนี้ ซื้อมาหรือว่าปลูกเอง
ซื้อพ่องปลูกพ่องเจ้า
ซื้อพ่องปลูกพ่องเนาะ ส่วนใหญ่ถ้าจะหื้อปลอดภัย ต้องอย่างตี้บอก ผักสวนครัวรั้วกินได้ แต่ถ้าเฮาซื้อมา หนึ่ง เวลาเลือกซื้อผัก เฮาซื้ออย่างใด ซื้อตี้มันมอๆ ขาวโจ๊ะโป๊ะ ต้วนอวบๆ นั่นกะ เพราะว่าจะประกวดหรอก แม่นก่อ
มันมีฮู
เออ มันต้องมีฮูหน่อยเนาะ มันต้องมีฮูหน่อย เพราะว่าอัน ไอ้หยังก็ หนอนจะต้องมาเจาะมากิ๋นน่ะ ถือว่าไม่ได้ใส่ยาฆ่าแมลง แต่เดี๋ยวป้อก๊าเปิ้นหวงเด้อ ผักกาด ผักกาดก็หั้น เมื่อใดเจ้าหน้าที่สาธารณสุขก็บอกดูผักตี้มันมีฮูหน่อยนะ เขาจะได้ เพื่อหื้อมันเป๋นฮู ฮู ฮู ทบต๋ามตี้เฮาดี เฮาไปดู อันนี้สดใหม่มีรูนิดหน่อยเนาะ เฮาก็เอาเลยตี้แต๊ รู้ไหม แล้วเปิ้นพ่นยามาเต็มตี้ละเนาะ อันนั้นฝากดูกำนึ่ง อย่างตี้บอก ถ้าจะหื้อดีก็ต้องปลูกคนเดียว ในกรณีตี้ปลูกคนเดียว